Autobike Booster วันนี้เรามีข่าวที่เรียกเสียงฮือฮาในแวดวงการทหารของไทย เมื่อนอร์เวย์ส่งเครื่องบิน F-16 และเครื่องบินตรวจการ SAAB-340 เข้าประจำการในไทยข่าวนี้ถูกตั้งคำถามและสร้างความตื่นเต้นไปพร้อมกับข้อสงสัยหลายประการ แรงสุดในภูมิภาค วันนี้เราจะมาเจาะประเด็นวิเคราะห์ผลกระทบและตีแผ่รายละเอียดที่คุณอาจยังไม่รู้ 1. พื้นหลังการส่งมอบทำไม นอร์เวย์ถึงเกี่ยวข้อง ความร่วมมือทางทหารและการค้าอาวุธระหว่างประเทศไม่ใช่เรื่องแปลกหากแต่กรณีนี้น่าสนใจเพราะนอร์เวย์ไม่ใช่ผู้ผลิตเครื่องบินรบหลักในโลก F-16 เป็นเครื่องบินรบที่พัฒนาโดยบริษัทสหรัฐอเมริกาแต่หลายประเทศเจ้าของสิทธิ์มีการซื้อขายกันเองนอร์เวย์เป็นหนึ่งในผู้ใช้งานรุ่นต่างๆ SAAB-340 มักถูกใช้ในบทบาทตรวจการทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลด้านอากาศยานและภารกิจสอดแนมหากส่งมาเสริมกองทัพไทยจะเป็นการเติมศักยภาพในงาน ISR Intelligence Surveillance Reconnaissance 2. สเปคและบทบาทของ F-16 ที่น่าสนใจ เครื่องบินขับไล่รุ่น F-16 มีชื่อเสียงในเรื่องความคล่องตัวความเร็วและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการ รุ่นที่ไทยอาจได้รับอาจเป็น F-16 บล็อกรุ่นกลางถึงขั้นสูงมีเรดาร์อัปเกรดระบบอาวุธแบบปรับปรุง บทบาทสำคัญคือควบคุมอากาศ ยิงต่อต้านอากาศยาน สนับสนุนภาคพื้นดิน นี่จะเป็นการเสริม ยอดเขาให้กับกองทัพอากาศเพิ่มศักยภาพในการป้องกันขีดจำกัดน่านฟ้าต่อไป 3. SAAB-340 มากกว่าแค่เครื่องตรวจการ SAAB-340 เดิมเป็นเครื่องบินโดยสารแบบ 2 เครื่องยนต์แต่ถูกดัดแปลงเป็นเวอร์ชันใน AREW Airborne Early Warning ติดตั้งระบบเรดาร์ตรวจจับระยะไกลระบบสื่อสารอากาศยานและระบบสแกนต่างๆ บทบาทสำคัญคือการเฝ้าระวังน่านฟ้า การสอดแนม การแจ้งเตือนล่วงหน้าทำให้ระบบป้องกันของไทยมี ตาในอากาศที่ครอบคลุมมากขึ้น เมื่อจับคู่กับ F-16 แล้ว SAAB-340 จะช่วยให้ข้อมูลเป้าหมายแม่นยำส่งต่อให้ขับไล่เข้าโจมตีอย่างมีประสิทธิภาพ 4. ผลกระทบในภูมิภาค แรงสุดในอาเซียน หากไทยมีทั้ง F-16 คุณภาพสูงและ SAAB-340 เสริมด้านใน ISR จะทำให้กองทัพอากาศมีความได้เปรียบในการตอบสนองภัยคุกคามได้รวดเร็ว ประเทศเพื่อนบ้านเช่นมาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนามต่างก็มีแผนพัฒนาอากาศยานของตนแต่ระบบผสมแบบนี้จะยกระดับไทยให้ก้าวหน้า อย่างไรก็ดีความได้เปรียบต้องแลกมาด้วยงบประมาณ การบำรุงรักษา บุคลากรฝึกฝนและความเข้ากันได้ของระบบ แรงสุดในภูมิภาคอาจยังไม่เป็นจริงจนกว่าจะพิสูจน์ในการใช้งานภาคสนามร่วมกับอำนาจทางเทคโนโลยีอื่นๆ 5. ความท้าทายและข้อสังเกตที่ควรจับตา งบประมาณดูแลรักษาเครื่องบินขับไล่และระบบ ISR ต้องการการบำรุงรักษาที่สูง การฝึกบุคลากร นักบินวิศวกร และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการใน ISR ต้องได้รับการฝึกใช้งานระบบใหม่ การประสานระบบกับระบบเดิม ระบบเรดาร์ภาคพื้นดินการสื่อสารต้องสามารถคุยกันได้ เงื่อนไขทางการเมืองระหว่างประเทศ การนำเข้าอุปกรณ์ทางทหารอาจเกี่ยวพันกับการควบคุมส่งออก Export Control และเงื่อนไขของผู้ผลิตเดิม 6. สรุปความเป็นไปได้ไทย เทพ ได้แค่ไหน การส่ง F-16 SAAB-340 จากนอร์เวย์เป็นข่าวที่น่าตื่นเต้น และมีศักยภาพสูงหากทำความเข้าใจให้ครบถ้วน หากใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพไทยจะมีโครงสร้างอากาศยานยุคใหม่พร้อมทั้งกำลังโจมตี และตาในอากาศ แต่การเป็นแรงสุดในภูมิภาคต้องอาศัยเวลาการลงทุนและการบูรณาการอย่างเข้มงวด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการใช้งานจริง เมื่อนั้นจะตอบคำถามได้ว่าไทย